โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Ravek นะผม วันนี้ผมจะมาแจกตัวรัน Delta iOS นะผม โอเคนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณสมาชิกคนแรกด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นสมาชิกคนแรกที่สมัครเป็นสมาชิก เอฟ ซี ราเว็คช่องของผมนะครับผม อ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเค ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับผม ปัจจุบันเลยนะครับ ตอนนี้ อ่า ห้าทุ่มนะครับ โอเค ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผม เล่นตัวรันได้อยู่นะครับ ลิงก์ ลิงก์ดาวน์โหลดตัวรันก็อยู่ในคอมเมนต์นะครับผม อ่า สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับ สักแมป ถ้ามันขึ้นโฆษณาแบบนี้นะครับ ให้กดไปเลยนะครับ อ่า กดอันแรก รอสักครู่นะครับผม ให้ตัวหนังสือสีดำมันหายไปนะครับผม อ่า หายไปแล้วเราก็เลื่อนออกนะครับผม แล้วก็เข้า เข้าเกมเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กดอันที่สองเลยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ รอสักครู่ประมาณสิบ สิบวิ โอเค หายแล้วแล้วก็เลื่อนออกเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับผม ถ้ามันยังหมุนอยู่แบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกดซ้ำอีกรอบนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับผม อ่า หายไปแล้วแล้วก็เลื่อนออกนะครับ นี่นะครับ มันก็จะสามารถเล่นได้ปกติแล้วนะครับ เมื่อกี้มันคือโฆษณานะครับผม อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าสักแมปให้ดูนะครับ อ่ะ เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลดเสียงแป๊บ อ่า โอเคนะครับผม นี่นะครับ ตัวรันก็จะขึ้นมา downloading แบบนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวรันกำลังดาวน์โหลดอยู่ ดาวน์โหลดไฟล์อยู่ นี่นะครับ นี่ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม ใครที่ขึ้นแบบนี้ให้ไปดูคลิปผมสอนวิธี get key นะครับ แล้วก็เอาคีย์มาใส่ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ส่วนผมก็ในคลิปนี้ก็มาแจกตัวรันเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากเป็นสมาชิกช่องของผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการมาแจกตัวรันดีๆแบบนี้อีกนะครับผม แล้วก็ แจกสคริปต์ดีๆนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์ มาด้วยนะครับว่าอยากให้แจก map อะไรนะครับผมผมจะแจกให้ เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปไล่อ่านคอมเมนต์นะครับผม ส่วนใครที่ไม่ได้ตอบ ส่วนคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้ตอบนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมผมตอบทั้งหมดไม่ได้นะครับผม มันเยอะเกินนะครับผมผมขออภัยด้วยนะครับโอเคผมจะไล่ตอบพยายามอ่านแต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าตอบทุกคอมเมนต์น่าจะไม่ได้นะครับโอเคแต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ผมใส่ใจทุกคนนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็โอเค ก็ฝากด้วยนะครับผม คลิปนี้ผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ